ผมอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเล็กๆ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามซ่อนอยู่ ที่สำคัญชุมชนแห่งนี้ยังจัดการท่องเที่ยวโดยเหล่าผู้สูงวัย และใครมาพักที่นี่ต้องได้เจอกับสองสูงวัยใจดี เจ้าของโฮมสเตย์แห่งนี้
ปู่แปง
ย่าเพชร
โฮมสเตย์ยินดีต้อนรับ
โฮมสเตย์ ยินดีต้อนรับเจ้า
และนี่คือคู่รักสูงวัยเจ้าของโฮมสเตย์ที่ผมจะมาพักในวันนี้ครับ มาพร้อมกับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมรับแขกต่างวัยเลยนะครับ
ปู่แปงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ปู่แปงผมก้าวที่จองห้องพักมาวันนี้
โอ้วันนี้เพิ่งเพิ่งลุกกรุงเทพมาถึงกะ
ใช่ครับ
โอ้มามาถึงวันนี้เนาะ
เพิ่งมาถึงวันนี้ตามหาโอ้โหนึกว่าจะหลงแล้ว
โอ้ อืมอันเดี๋ยวปะนี่ก็เดี๋ยวเชิญเข้าในบ้านเนาะ
ครับครับป่ะผมอยากเห็นห้องพักแล้วเป็นไง
นะเข้าในบ้าน ครับเออ
โอ้ คุณปู่ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยอ่ะ
ครับเออคือหมู่นี้จะเป็นพืชผักสวนครัวเวลาเปิ้นมาพักบ้านโฮมสเตย์เขาก็จะได้เอามาทำกับข้าว พอนั้นก็จะเป็น บะตาเสือ
บาตาเสือคืออะไร
บะตาเสือคือต้นยอ
อ่าภาษาเหนือวันนี้ขอเสนอคำว่าบะตาเสือแปลว่า
ครับต้นยอลูก
ลูกยอ
ลูกยอ อันนี้จะเป็นต้น กล้วยกาสะเปา
อะไรนะ
กล้วยกาสะเปา
กล้วยก่าสะเปา
คือต้นฝรั่งคำว่าสะเปานี่มันจะต่ำจะเตี้ย
ก็เลยเป็นอะไรนะกล้วยกา
มัน กล้วยกาสะเปา
กล้วยก่าสะเปา
กล้วยกาสะเปา
สะเปาแปลว่าเตี้ย
เตี้ย
แปลว่าเล็ก
เล็ก
เอ่อกล้วยกาแปลว่าฝรั่ง
ฝรั่ง
<laughs> กล้วยก่าสะเปา
เดินกันไปคุยกันไปเพลินๆ ได้เรียนรู้คำเมืองไปหลายคำเลยล่ะครับ
ถ้ามานี่จะให้เลือกพอห้อง
อืม
ห้องนี้จะมีสองเตียงนอน
โอ้โห
ครับ ห้องนี้มีเตียงนอนเดียว
ครับ
ครับ
ถ้ามาสองคนจะเลือกแบบนอนแยกกันหรือนอนด้วยกันก็ได้เตียงเดียวกัน
ตก ครับ ครับได้ตกลงให้ตกลงกันสองคน
<laughs> ให้ตกลงกันเองนะอ๋อแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
ครับตกลงกันเอง ครับแล้วแต่ชอบ
มีห้องข้างในก็จะมีที่ผมเห็นเนี่ยเป็นมุ้งมีฟูกมีหมอนอะไรเตรียมไว้ให้แบบเรียบร้อยเลย
ครับ
ใครที่คิดถึงการนอนมุ้งนะผมว่ามาอยู่ที่นี่เนี่ยโอ้โหได้ feel มากจะคิดถึงบ้านคุณปู่คุณย่าของเราเองเนาะรวมถึงอาจจะแบบบางคนมาจากต่างจังหวัดมาทำงานในเมืองตลอดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามาที่นี่เราก็จะได้เหมือนย้อนกลับไปเป็นเด็กกับคุณปู่คุณย่าอีกทีหนึ่งฮะ
ถึงที่พักจะไม่ได้หรูหราแต่อยู่ได้สบายๆเลยครับ ห้องพักสะอาดสะอ้าน เพราะเจ้าของบ้านดูแลอย่างดี ปูแป้งพาเดินชมไปรอบๆบ้าน ผมก็แปลกใจนะ ทั้งๆที่ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต แต่กลับมีคนมาพักมากกว่าที่คิดนะครับ แถมยังเป็นชาวต่างชาติหลายคนเลยด้วย
ปู่แปงครับทำไมอยู่ดีๆถึงอยากมาเปิดเป็นโฮมสเตย์อะครับ
ครับ โอ้เมื่อก่อนก็เคยทำนาทำสวนมาเราตอนนี้มันอายุมันนักละก็จะเปิดโฮมสเตย์ก็เผื่อมีรายได้พิเศษขึ้นมา
อืมตอนวันแรกเลยที่มีคนแรกเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอยากพักกับคุณปู่แปง คุณย่าเพชรรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ยังยังตอนนั้นยังบอกเข้าใจคำว่าโฮมสเตย์เถอะ
อ่า
คืออะไรอย่าง
ครับ
ครับ มากองเปิ้นเข้ามาพักเสร็จแล้วก็ ก็ถามเปิ้นว่าเคยไปพักที่ไหนพ่องเปิ้นว่าเคยไปแล้วก็เลยเลยถามเปิ้นว่า คำว่าโฮมสเตย์นี่มันเป็นอย่างไร
อ่า
เออพอดีพอเปิ้นอู้ว่าโอ้มานอนในบ้านหลังคาเดียวกัน แล้วก็มาทำกินทำกับข้าวด้วยกัน
อืม
ก็รู้สึกว่าโอ้บ้านเราก็ถึงอย่างนี้รู้อย่างกัน
อ่า
บ้านเราก็ถึงเคยทำแบบนี้
ครับ
ก็เลยว่าโอ้อันก็โอ้ดีใจที่เปิ้นมา
คุณปู่กลัวไหมว่าถ้าเกิดเด็กๆอย่างละอ่อนอย่างเงี้ยมาอยู่กับคนเฒ่าคนผู้สูงอายุเนี่ยกลัวเขาจะเบื่อไหมฮะ อืม
ละอ่อนบางคนก็จะมาชอบหามาอยู่กับต้นไม้มาอยู่กับกลางควงบ้านนี้
ครับ
เพราะว่าที่บ้านเขาบางทีก็มันแคบมันอย่างถ้าเป็นหนุ่มสาวก็จะพยายามคุยเรื่องการครองเรือนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ได้สอนนะแต่จะคุยให้ฟังเราไปคิดคนเดียว
อืม อ่า
อ่า ให้ข้อคิด
ครับ
ถ้าคนที่มาจากต่างจังหวัดมาอย่างก็จะเอา อย่างมาแลกเปลี่ยนกันเอาความคิดมาแลกเปลี่ยนกัน
อืม ครับ
ประสบการณ์ที่เพื่อนผ่านมากับประสบการณ์ที่เราเคยทำ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นอย่างมู ที่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานมานี่
หมูละออนหมูละออน
มูละออน <laughs> มูละออนที่มานี่ก็จะเป็นภูมิใจที่ว่าเหมือนกับลูกหลานเอามาครับจะย่างให้คนเฒ่าเนี่ยจะไม่ได้
<laughs>
สมองจะไม่ได้ว่างจะจะไม่ได้มีเป็นโรคซึมเศร้าอีกเถอะ
อ่า <laughs> คุณปู่ครับมาเปิดเป็นโฮมสเตย์แบบนี้สนุกไหมสิ่งที่ได้รับกลับมา
มันสนุกก็ได้แล้วก็ได้น้ำใจของคน คนที่มาหาเฮานี่เฮาเพิ่นจะให้กำลังใจ
ครับ
ที่จะทำงานได้กำลังใจที่จะดูแลร่างกาย
อืม
สุขภาพเหมือนลูกๆมาเนี่ย
ครับ
โอ้เขาก็จะรักษาสุขภาพของเขาไว้เพื่อ
อ่า
วันหน้าปีหน้า ลูกๆเขาก็จะได้มาหาอย่างก็เนี่ยได้ได้ใจได้ใจของคน
เออครับ
นะ
เปิดโฮมสเตย์ใครจะคิดเนาะว่า
อืม
จะได้รับทั้งมิตรภาพ
มิตรภาพ
ได้รับทั้งประสบการณ์ใหม่ๆจากคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยรู้จักและสุดท้ายเราอาจจะได้สายใยความสัมพันธ์ดีๆ
อืมแข็งหน้า กับ
ที่ทำให้ผู้สูงอายุที่เป็นคนที่ต้อนรับของเราเนี่ยอยากที่จะมีชีวิตต่อไปอยากทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเพื่อที่เขาจะได้มีเรื่องมาเล่าให้กับคนแปลกหน้าที่เข้ามาพักที่โฮมสเตย์ของเขาอีกนะครับ
จะ อืมจะ จะได้ รอลูกๆหลานๆมาเยี่ยมแถม
อืม
<laughs>
แนวคิดการเปลี่ยนบ้านผู้สูงวัยเป็นโฮมสเตย์นั้น นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับผู้สูงวัยแล้ว ยังช่วยให้ผู้สูงวัยได้มีสังคม ได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่แวะเวียนกันเข้ามา เรียกได้ว่าไม่มีเวลาให้นั่งเหงาเลยทีเดียวครับ อย่างปูแป้งคอยดูแลความเรียบร้อยของบ้าน คอยจัดแจงหาที่พักให้ลูกหลาน ส่วนย่าเพชรช่วยเตรียมหุงอาหารให้ลูกหลานที่มาพักอย่างสุดฝีมือ และคนที่มีความสุขที่สุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือลูกหลานที่มาพักอย่างผมนี่แหละครับ
ย่าเพชรครับหิวัแล้วเช้านี้ย่าเพชรทำอะไรให้ผมกินมั่ง
คร บ หิวแล้ว อ๋อเจ้านี้มีแกงแคเจ้า
แก่งแค
อ่ะแกงแค่ แน่ๆแกงแค
โอ้โหแก่งแค่ใส่ไอหยังอะเจ้า
แกงแคใส่กิ้นไก่
กินไก่อ๋ออันนี้ไก่
ไก่เป็นไก่
นี่แล้วตรงนี้อะไรครับควันผุยๆอยู่ ว้าว
ไข่ตุ๋นใบตอง
โอ้โหอันนี้น่ากินมากเลยอะ นี่ถือว่าเจ้าของบ้านตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้เรากินเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าฝีมือวันนี้เชฟเชฟย่าเพชรมั่นใจในฝีมือไหมครับ
อืมห้าสิบห้าสิบ
<laughs> เดี๋ยวมาลองดูแต่ผมว่าอร่อย
เป็นไงครับ ดูแต่ละเมนูน่ารับประทานใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
อ่า
กินข้าว
อืม
กินข้าวไงมากินข้าวไงด้วยกัน
มันกี่เข้าไง
กินข้าวไงก็คือกินข้าวเช้า
ใช่ กินข้าวเช้าด้วยกัน
อืม อืม
กินข้าวไง
เทของเข้าอืม
กินเยอะๆนะ
ได้เลยครับ นี่เห็น คุณปู่คุณย่าแล้วเนี่ยมีความอิจฉาเหมือนกันนะเขาอยู่กันเป็นคู่รักแบบดูหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงมากเลยคุณปู่กับคุณย่านี่แต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับ
สี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้
สี่สิบกว่าปีแล้วเจ้า
<laughs> อะเขินเขิน มีวิธีการครองเรือนยังไงฮะเคล็ดลับบอกลูกหลานหน่อย
อืม อืม อืมเอออันนี้คือแม่แม่เคยบอกว่าถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยช่วยกัน
อืม
การไม่ยิงผู้ชายเนี่ยถ้าไข่ตังก็ช่วยกันเหมือนเหมือนเมื่อเช้าเนี่ย ตื่นเช้ามาแม่ก็จะนึ่งข้าวพ่อก็จะ กวาดบ้านพ่อแล้วเก็บผักมาให้แม่พ่อ
อืม
คือจะถ้าก็ไม่ยิงอยากกินคนเดียวไปเก็บผักคนเดียวก็เวลาจะบัดทันเนี่ย
ครับอื ไม่ใช่ว่าแบ่งว่าผู้หญิงต้องทำอันนี้ผู้ชายต้องทำอันนี้ไม่ใช่แต่เราช่วยกันทำดีกว่า รักไหมรักรักขนาดไหนรักเขาขนาดไหน
ไม่รักมั้ง
<laughs> อ่ะกินข้าวกันดีกว่า
มากินข้าว
เดี๋ยวมันจะหวานไม่มากกว่านี้นะมดจะขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำพริกจะบ่เผ็ดละ
<laughs>
บรรยากาศการกินข้าวก็แบบนี้แหละครับ คุยไปกินไป อร่อยกับเมนูอาหารที่อยู่ตรงหน้า แล้วยังได้อร่อยกับบทสนทนาบนโต๊ะอาหารกับคุณปู่คุณย่าด้วย ผมว่านี่แหละคือเสน่ห์ของการมาพักผ่อน มาใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้สูงวัยครับ และความพิเศษของการเลือกมาพักบ้านผู้สูงวัย คือการได้มาใช้ชีวิตร่วมกับผู้สูงวัย ทำกิจกรรมเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เช้าจนค่ำ ไม่มีมาต่างคนต่างอยู่ ต่อให้มาคนเดียวก็ไม่มีเหงา เพราะมีปู่กับย่าอยู่เป็นเพื่อนครับ
ย่าเพชรครับเราจะทำขนมอะไรกันครับวันนี้
ครับผม วันนี้เราจะแบ่งขนมจ๊อกเจ้า
ขนมจ๊อก
ขนมจ๊อกค่ะ ภาษากลางเขาเรียกว่าขนมเทียนค่ะ
อ่าแล้วทำไมวันนี้เราถึงเลือกทำเป็นขนมจ๊อกกันครับ
วันนี้เป็นวันดาเนาะ วันพุธก็จะเป็นวันพระ เราก็จะทำ
วันนี้เป็นวันดา
ครับ
วันดาคือวันอะไรครับ <laughs> คุณย่า
ก่อนอ่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระอ่าวันนี้เราก็เตรียมของ เตรียมของที่จะไปใส่บาตรพรุ่งนี้
อื มถ้าเกิดว่าก่อนวันพระเขาเรียกว่าวันดา
พระ ใช่
คนเหนือเขาเรียกว่าวันดา
คนเหนือเขาเรียกว่าวันดาเจ้า
อ่าแล้วก็เลยเราจะทำขนมจ๊อกกัน ต้องทำยังไงบ้างครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ๋อ เราก็ทำมาทำเป็นลูกก่อนเนาะ
เอาแป้งขึ้นมา
แป้งขึ้นมา
บีบใช่ไหมครับ
ค่ะบีบไปทำให้แบนๆเอาไส้เข้ามาใส่
อ่าบีบแบนๆเอาไส้ขึ้นมาใส่ อ่า
อ้าว แล้วก็ห่อ
ทีนี้แหละห่อ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราต้องทำไงต่อครับเราได้เป็นก้อนอย่างนี้มาแล้ว
อ่า แล้วก็เอาตองมา
เอาตองนะตองก็คือใบตอง
ตองมา ใบตองทำเป็นแบบนี้ อ้าว
ทำเป็น
แล้วก็ใส่เลย
ทำเป็นกรวยอ่าใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป อ่าแล้วผมก็พับตรงนี้
ครับ
อ้าว แล้วก็พับมาตรงนี้ อ้าว
ครับมาตรงนี้อ่ะดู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 เรียบร้อยสวยงามปรบมือ
อ้าว นี่เลยสวยมากสวย เก่งมาก เก่งมาก
จริงๆมันก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะนะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้
ดูเหมือนฝีมือการทำขนมจ๊อกของผมจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ ยังคงต้องให้ย่าเพชรสอนอีกเยอะเลย
แล้วคุณย่าครับคุณย่าเปิดโฮมสเตย์มาแบบเนี้ยลูกค้าเยอะไหม
อ่าคุณย่าเปิดโฮมสเตย์มาก็ไม่หวังไม่ไม่ใช่ทำเป็นแบบธุรกิจเนาะ
ครับ
เพราะสุขภาพก็แก่แล้ว ถ้ารับเยอะ อ่ามันก็จะเหนื่อยมาก
ครับ
ก็เป็นธุรกิจไป เราก็จะไม่ไหว
อืม อืม
เราก็ แต่ถ้า ไม่เยอะแบบนี้เราก็มีความสุข เหมือนกับว่าแขกที่มา
อืม
พักที่บ้านปู่กับย่า จะมาเหมือนกับเรามีความรู้สึกว่า ลูกหลานพี่ป้าน้าอามาเยี่ยม
อืม
แบบนั้นแหละ
ครับ
แล้วก็ทำให้คนแก่ มีความสุข
อืม
ไม่เหงา
จริงๆ อันนี้พอฟังก็แบบเออเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะรู้สึกว่า คนแก่เวลาอยู่บ้านหรือว่าผู้สูงวัยเวลาที่อยู่กับบ้านเนี่ยบางทีอาจจะอยู่กันแค่สองคนหรือบางทีนานๆลูกหลานอาจจะกลับมาเยี่ยมสักทีหนึ่ง
ใช่ ใช่
ทีนี้การพอมีคนอื่นแวะเวียนเข้ามาหาบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้หัวใจเราชุ่มชื้นเนาะ
ใช่มีความสุข
เหมือนว่าเราได้เจอเพื่อน เจอหลานๆใหม่ๆ เจอคนที่จริงๆอาจจะแปลกหน้าแต่ว่าเป็นคนแปลกหน้าที่ทำให้จิตใจเราเนี่ยมันรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ ดีใช่มีความสุขอ่า
อืม
ถ้าปะกลับไปแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมคุณปู่คุณย่าอีกนะ
ได้เลย
คืนนี้ได้นั่งคุยสารทุกข์สุขดิบกับย่าเพชรยาวๆก่อนเข้านอนทำให้ผมนึกถึงตายายที่บ้านเลยนะครับ เป็นความอบอุ่นที่เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อได้มาเที่ยวพักผ่อนกับผู้สูงวัยแบบนี้เท่านั้น อยากให้วัยรุ่นมาลองสัมผัสประสบการณ์แบบนี้บ้างจังเลยครับ เช้านี้ผมยังมีนัดกับผู้สูงวัยอีกหนึ่งท่านที่อาสาพาผมไปเที่ยวชมรอบๆชุมชนครับ นี่คือลุงตาลนักเล่าเรื่องสูงวัยประจำบ้านแม่สูนน้อยที่คอยบอกเล่าประวัติศาสตร์เรื่องราวของชุมชนที่น่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาครับ
แล้วคุณลุงเป็นเกษตรกรอยู่ดีๆเป็นมาเป็นไงถึงว่าได้ไปเป็นนักเล่าเรื่องประจำหมู่บ้านได้ครับ
เพราะเราอายุสูงมาก็งานการเราก็ไม่ค่อยได้ทำเหมือนเด็กอะ
อืม
เด็กมัน อยู่กับการกับงานแต่เราพอมีเวลาหน่อยก็
ครับ
เข้ามาช่วยทางหมู่บ้านเราก็เหมือนกับเราจะ เป็นนักประวัติศาสตร์โบราณเขาจะได้จารึกไว้ไงอีกนานอีกหน่อยนะอีกหน่อยเราก็ผ่านไปแล้ว
เออ อืม
<laughs>
ก็จะมีคนรุ่นต่อๆไปนะแต่ว่าตอนนี้รุ่นนี้เป็นหน้าที่ของเรา
ครับมีคนรู้ตัว ครับ
ต้องรับผิดชอบแล้วก็นำเรื่องราวของชุมชนเล่าต่อให้คนอีกหลายๆคนได้ฟังกันต่อไป
ครับ
เนาะ ร้อนจังครับคุณลุงมีอะไรสดชื่นสดชื่นให้กินหน่อยไหมครับ
เราลองมาชิมกาแฟพ่อหลวงดูนะกาแฟเย็นๆครับ
อ๋อ กาแฟป้อหลวง อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
นี่อย่าบอกว่าเป็นบาริสต้าเจ้าของร้านนะครับเนี่ย
แม่นละเจ้า
<laughs> อันนี้ชื่อคุณป้าอะไรครับ
แม่สีนวลเจ้า
คุณแม่ศรีนวล
เจ้า
คุณแม่ศรีนวลเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนชงกาแฟเองเลยเหรอ
เจ้าแม่นละเจ้า
โอ้โห นี่ถือเป็นอีกหนึ่งผู้สูงวัยนะครับ ที่มีความสามารถเป็นบาริสต้าได้ด้วย อืม
ไปไหนมาไหนก็เจอแต่ผู้สูงวัยที่ยังไม่ยอมเกษียณ แต่ออกมาใช้ชีวิตทำในสิ่งที่ตัวเองรักกันทั้งนั้นเลยนะครับ
สวัสดีครับพ่ออุ้ยแม่อุ้ย
จะสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้า
ตะกี้ม่วนอกม่วนใจขนาดเลย
อ๋อเจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้าเจ้า
<laughs> ผมพูด ผมพูดถูกไหมม่วนอกม่วนใจ
ม่วนอกม่วนใจถูกเจ้า
เออ นี่เป็นการรวมกลุ่มกันของผู้สูงวัยทุกๆท่านมาเล่นดนตรีกัน
คือ เจ้า
อันนี้มาจากไหนกันนะครับ
เจ้า ตอนนั้นมีชื่อว่าโรงเรียนอาวุโสทยาลัย
อืม
ค่ะ
นี่เป็นอาวุโสทยาลัยที่ประกอบไปด้วยนักเรียนที่น่าจะเป็นวัยเกษียณกันเกือบหมดเลย
เจ้า
ใช่ไหมครับ
เจ้าเจ้า
<laughs> กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนาะ
ค่ะ เจ้า
เล่นดนตรีแล้วมีความสุขไหมครับ
เจ้า
เออไหนใครมีความสุขยกมือหน่อย <laughs>